เรามาทบทวนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ ซึ่งอักษรกลางเนี่ยจะมีอยู่ เก้า ตัวด้วยกัน ก็คือไก่จิกเด็กตกบนปากโอ่งหรือกจดตบปอ ซึ่งคำว่าดกับตเนี่ยนอกจากจะมีดอเด็กกับตอเต่าแล้วยังมีดอชฎาและตอประตักด้วยนะคะจำนะคะ อักษรกลางจะมีอยู่ เก้า ตัวด้วยกัน แล้วก็เวลามาผันวรรณยุกต์มันจะมีเสียงอยู่ ห้า เสียงนะคะ ก็คือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาครบเลยนะ ถ้าเป็นอักษรสูงและอักษรกลางจะมีแค่ สาม เสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มที่อักษรกลางจำให้ดีเลยมี ห้า เสียงนะคะ เก้า ตัวนี้เนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจาก กอากากอากาไม่เอกกากออากาไม่โทก้ากออากาไม่ตรีกากออากาไม่จัตวากา จออีจีจออีจีไม่เอกจีจออีจีไม่โทจี้ จออีจีไม่ตรีจี จออีจีไม่จัตวาจีไม่จัตวาเหมือนเครื่องหมายบวกนี้นะคะ ใส่ให้ถูกตำแหน่งด้วย ตออือตือตออือตือไม่เอกตือ ตออือตือไม่โทตื้อ ตออือตือไม่ตรีตื้อ ตออือตือไม่จัตวาตือ ดออูดูดออูดูไม่เอกดูดออูดูไม่โทดูดออูดูไม่ตรีดูดออูดูไม่จัตวา ดูไม่จัตวานะคะอเอเออเอเอไม่เอกเออเอเอไม่โทเออเอเอไม่ ตรีเอและอเอเอไม้จัตวาเอ บอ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 ไม่เอกบอบอบอไม่โท บอบอบอไม่ตรีบอบอบอไม่จัตวาบอ อ่า ต่อไปก็คือปอแอแป ปอแอแปไม่เอกแป ปอแอแปไม่โทแป้ ปอแอแปไม่ตรีแป ปอแอแปไม่จัตวาแปอโอโออโอโอไม่เอกโออโอโอไม่โทโออโอโอไม่ตรีโอ และอโอโอไม่จัตวาโอ ใส่ตำแหน่งวรรณยุกต์ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ตออัวตัวตออัวตัวไม่เอกตัวตออัวตัวไม่โทตัว ตออัวตัวไม่ตรีตัว และตออัวตัวไม้จัตวาตัว ปอเอียเปียปอเอียเปียไม่เอกเปีย ปอเอียเปียไม้โท เปี้ย ปอเอียเปียไม้ตรีเปีย และปอเอียเปียไม้จัตวา เปีย จอเอือเจือ จอเอือเจือไม้เอก เจือ จอเอือเจือ ไม้โท เจื้อ จอเอือเจือ ไม้ตรีเจือ และจอเอือเจือไม้จัตวา เจือ บอเออเบอ บอเออเบอไม้เอก เบอ บอเออเบอไม้โทเบอ บอเออเบอไม้ตรีเบอ และบอเออเบอไม้จัตวา เบอ ดออำดำ ดออำดำไม้เอกดำ ดออำดำไม้โทดำ ดออำดำไม้ตรีดำ ดออำดำไม้จัตวา ดำ ตอไอไต ตอไอไตไม้เอกไต ตอไอไตไม้โทไต้ ตอไอไตไม้ตรีไต ตอไอไตไม้จัตวาไต บอไอใบ บอไอใบไม้เอกใบ บอไอใบไม้โท ใบ บอไอใบไม้ตรีใบ และบอไอใบไม้จัตวาใบ จอเอาเจ้า จอเอาเจ้าไม้เอกเจ้า จอเอาเจ้าไม้โท เจ้า จอเอาเจ้าไม้ตรี เจ้า และจอเอาเจ้าไม้จัตวาเจ้า เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ เริ่มจาก กากาก้ากากา จีจีจี้จีจี ตือตือตื้อตื้อตือ ดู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  เอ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  บอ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  แปแปแป้แปแป โอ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  ตัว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  เปีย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  เจือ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  เบอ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  ดำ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  ไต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  ใบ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  เจ้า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  ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ แล้วก็ออกเสียงให้ถูกต้อง เพราะว่าเวลาเราไปเห็นคำไหนนะคะ เราไม่ได้เห็นคำทั้งห้าคำพร้อมกันแบบนี้ ก็จะเห็นคำโผล่มาอย่างเช่นคำนี้ อ่า คำนี้เราจะอ่านคำนี้ว่าอย่างไร ถ้าเราจำไม่ได้เราก็มาฝึกใช้นิ้วมหัศจรรย์ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวาที่คุณครูเคยบอกไว้นะคะ แล้วก็มาฝึกผันเสียงกัน คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่า อ่านว่าอะไรคะ เราอยากรู้เราก็ เอ๊ะ อ่านว่าอะไรนะ กออากา กออากาไม่เอกกา กออากาไม่โทก้า อ๋อ อ่านว่าก้านั่นเอง อย่างเงี้ยนะคะ ฝึกไว้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันเรามาอ่านให้คล่อง จะได้เป็นคนอ่านหนังสือเก่งๆนะคะ สวัสดีค่ะ